ไปกันที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนที่นายกรัฐมนตรีนั้นจะเดินทางไปประชุม ยู เอ็น ซึ่งก็มีวาระน่าสนใจก็คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมรวมทั้งภัยแล้งนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องความชัดเจนของกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญกันด้วยครับติดตามจากคุณเพ็ญพันธ์แหลมหลวงครับ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณลลิตาค่ะเช้าวันนี้นายกรัฐมนตรียิ้มแย้มสดชื่นนะคะบอกว่าอาการดีขึ้นหลังจากไม่สบายจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก่อนที่จะนั่งเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งวันนี้มีวาระที่สำคัญหลายเรื่องด้วยกันค่ะ ก่อนการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพูดคุยกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่าอาการดีขึ้นหลังจากเจ็บคอในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้ชมตู้คีออสค่ะซึ่งเป็นตู้ที่ประชาชนสามารถใช้เป็นช่องทางเข้าถึงการสื่อสารไปยังผ่านการบริการภาคภาครัฐนะคะแต่ว่าเป็นการบริการผ่านอิเล็กทรอนิกส์ในจุดเดียวตู้ดังกล่าวนั้นติดตั้งในพื้นที่สาธารณะเพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนตลอดจนชุมชนต่างๆให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นในการตรวจสอบการทำงานของภาครัฐสำหรับวาระที่สำคัญในการประชุมคือการบริหารจัดการน้ำเพื่อบรรเทาผลกระทบจากปีนี้ปริมาณน้ำฝนที่ตกและปริมาณน้ำที่กักเก็บในเขื่อนหลักไม่เพียงพอโดยเฉพาะที่ประชุมจะมีการพิจารณางดการจ่ายน้ำเพื่อการทำนาปรังในบางพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาและแม่กลองตลอดจนลดความเสี่ยงต่อความเสียหายและปัจจัยการผลิตที่ต้องเพิ่มสูงขึ้นนอกจากนี้นะคะกระทรวงอุตสาหกรรมจะเสนอมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เพิ่มเติมทั้งแผนบูรณาการและการปรับแผนการตลาดในระหว่างที่เศรษฐกิจชะลอตัว นอกจากนี้นะคะมีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงด้วยอาทิตำแหน่งที่มีการจับจ้องกันก็คือปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแทนหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลมีรายงานนะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นายกรัฐมนตรีจะหยิบยกประเด็นการเสนอรายชื่อเพื่อนำไปสู่การแต่งตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศในที่ประชุมเพื่อตัดสินใจได้ทันทีเมื่อเดินทางกลับจากการเดินทางเข้าร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญหรือ ยู เอ็น ครั้งที่เจ็ดสิบ พร้อมทั้งนายกรัฐมนตรีนะคะจะมีการกำชับคณะรัฐมนตรีทำงานติดตามสถานการณ์ในประเทศให้เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยระหว่างที่นายกรัฐมนตรีติดภารกิจดังกล่าวที่จะออกเดินทางในค่ำของวันพรุ่งนี้ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่านายกรัฐมนตรีมอบหมายให้หลายๆคนไปช่วยกันพิจารณาหาบุคคลที่เหมาะสมและเสนอขึ้นมาก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะกลับมาพิจารณาเพื่อลงนามสำหรับนายมีชัยฤชุพันธ์ที่มีกระแสข่าวว่าจะมานั่งเป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับนายมีชัยแล้วแต่ยังไม่ได้ทาบทามส่วนนายอานันท์ปันยารชุนที่มีชื่อก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยโดยในช่วงที่นายกรัฐมนตรีไม่อยู่เตรียมเดินสายทาบทามบุคคลให้เข้าร่วมกรรมการร่างรัฐธรรมนูญรวมถึงประธานด้วยสำหรับข้อเสนอของนายจตุรนต์ฉายแสงแกนนำพรรคเพื่อไทยที่ให้ร่นระยะเวลาการร่างรัฐธรรมนูญเหลือสองเดือนนั้นเห็นว่าระยะเวลาน้อยเกินไปแม้จะเอารัฐธรรมนูญในอดีตมาปรับแก้ก็ไม่สามารถทำได้จึงไม่ทราบว่านายจตุรนต์คิดได้อย่างไรในข้อเสนอนี้
พาพวกคุณไม่ได้แล้ว
ไม่กรณีกรณีพรรคการเมืองอ่ะที่ ทุกคนฟังแล้วดูเหมือนจะให้ยุบแล้วก็จะเริ่มต้นกันใหม่
แล้ว คนอื่นอยากผมไม่ได้เป็นคนอยากผมไม่ได้เป็นคนบอกอย่างนั้น
ไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้โยนหินถามทางด้วยสมมติให้ฟังว่าสองเดือนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ช่วยกันคิดโดยสติปัญญาเอาฝ่าเท้ายกขึ้นมาแล้วก็ นวดนวดฝ่าเท้าสักทีหนึ่งแล้วตรองหน่อยเถอะว่า สองเดือนมันทันจริงหรือทีนี้พอตรงนี้มันไม่ทันคุณก็จะเห็นว่าไอ้ที่ถอยมาเนี่ยไอ้นั่นสามไอ้นั่นสองมันไม่ทัน รัฐธรรมนูญค่อยร่างภายในหกเดือน ยาวไปก็จะ ย่นออกมาหน่อยก็ได้แต่จะบอกว่าโอ้ยสองเดือนสามเดือนก็พอเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่ามันจะต้องร่างโดยไปถามความเห็นคนเขาด้วย ต่อให้หยิบฉบับสี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบแปดขึ้นมาก็ต้องเอามาปรับปรุงถ้ามันไม่ปรับปรุงอ่ะมันผ่านไปแล้วผมได้ตอบพวกคุณถึงขนาดอย่างนี้ว่าถ้าฉบับสี่สิบเอาขึ้นมาไม่ต้องไปแก้อะไรมากก็ถามว่าคุณสนธิยึดอำนาจทำไม หยิบฉบับห้าสิบมาอย่าไปแก้อะไรมากถามว่าแล้วคุณประยุทธ์ไปยึดอำนาจทำไม พอหยิบห้าแปดออกมาแล้วไม่ทำอะไรมากถามว่าแล้วไปล้มเขาทำไมเพราะมันก็ต้องมีการปรับปรุงพอปรับปรุงเข้ามันก็เป็นแรมเดือนละครับ
หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีก็จะให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นต่างๆที่สื่อมวลชนติดใจสงสัยนะคะและหลังจากนั้นทีมงานโฆษกก็จะแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะคุณธีรวัฒน์กุลลิตาคะ